สวัสดีครับวันนี้มาติดตามความเคลื่อนไหวความคืบหน้าในการ กู้ร่างผู้เสียชีวิตครับ ขณะนี้เวลา ทุ่ม 20 นาทีของวันอังคารที่ 21นะครับ ยังไม่พบร่างน้องนะครับ ยัง ทีมงานกู้ชีพกู้ภัยก็ยังทำงานอย่างหนักอยู่นะครับ ติดตามดูบรรยากาศนะครับ มีแม่ครัว จากกู้ภัยพรพระแม่มาทำกับข้าวมาทำอาหารประกอบเลี้ยง อาสานะครับ มีสปอตไลท์บนเรือด้วยนะครับนู่นครับไกลๆนู่นครับ รถอุปกรณ์อยู่ข้างบนนะครับส่องสปอตไลท์ขึ้นมานะครับ ทีมงานเข้มแข็งมากนะครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับดูครับมีแม่ครัว มาด้วยนะครับ มาท่านสจ. วันนี้ครับมีผู้นำ ท้องถิ่นครับ ท่านสจ.รุ่งเรื่องโคตวงศ์ครับมาให้สัมภาษณ์ ครับเป็นจังไดครับมามื้อนี้
ครับ เมื่อคืนนี้ นะครับ
ครับ
ไว้ว่าท่านเขาในเนาะครับประมาณ4 ทุ่ม ครับ ครับสวัสดีครับท่านปลัดเทศบาลตำบลสวาทนะครับ เมื่อคืนนี้ประมาณเวลาประมาณ4 ทุ่มนะครับมีชาวบ้านลูกบ้านของตำบล ส้มผอนะครับที่มาดื่มกินกันอยู่ในเขตพื้นที่ของผมนะครับ ของตำบลสวาททำยาพืชนะครับ มาพอดีกินข้าวเสร็จนะครับกินข้าวเสร็จก็เลยชวนกันลงมาหางมหอยนะครับหอยเชอรี่นะครับเพื่อจะไปทำกับข้าวในตอนดึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอลงไปในน้ำได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับเรือล่มนะครับเรือล่ม ก็มี ลูกบ้านของตำบลสวาทคนหนึ่งแล้วก็ลูกบ้าน ทางตำบลส้มผอคนหนึ่งนะครับ ลงไปเรือล่มก็เลยว่ายน้ำขึ้นมา ไม่ถึงฝั่งนะครับ อีกคนหนึ่งหายนะครับ หายตั้งแต่เวลา4 ทุ่ม ในตอนนี้นะครับ ตอนนี้ญาติพี่น้องแล้วก็กู้ภัยของพรพระแม่นะครับ กู้ภัยของพรพระแม่นะครับ กำลังลงทำดำเนินการลงงมหาอยู่นะครับ แล้วก็กู้ภัยมาจาก กู้ภัยของอโศกนะครับ อโศกมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาช่วยกัน กับพี่น้องชาวตำบลสวาทนะครับ ลงงมช่วยกันนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ
ทุ่ม 25 นาที
ทุ่ม 25 นาทียังไม่เจอนะครับ ยังไม่เจอคนที่หายนะครับ ลงในน้ำ ตอนนี้ตำบลสวาทของเราเจ้าหน้าที่ทางเทศบาลตำบลสวาทก็ออกมาดูแลนะครับ ความปลอดภัยความเรียบร้อยของพี่น้องชาวตำบลสวาทตำบล ส้มผอนะครับ ก็มีญาติของผู้ ที่สูญหาย แล้วก็พี่น้องชาวตำบลสวาทนะครับ มาให้กำลังใจกัน ก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับ จากกู้ภัยของพรพระแม่ นะครับ แล้วก็กู้ภัยอโศก ทีมงานมาจากร้อยเอ็ดนะครับ ขณะนี้ยังไม่เจอนะครับ งมหายังไม่เจอนะครับ ครับ ขอขอบคุณครับท่านปลัดครับครับ
ครับนี่คือสถานการณ์ความคืบหน้าล่าสุดนะครับ ยังไม่เจอนะครับ เรารอดูบรรยากาศต่อไปนะครับ อ้าวความเคลื่อนไหว ล่าสุดตั้งแต่บอกบางใบฮอดปัจจุบันนี้มีหยังเคลื่อนไหวเราผมฟังเบิ่ง
บ่มีหยังเลยครับช่วงนี้ ยังบ่มีหยังอยู่ เพราะว่าเขาเจ้าเพิ่นก็พักขึ้นมาพักพอดี
ครับ
นี่เขาเจ้ากำลังสิลงใหม่
ครับ ตอนที่ผมมาเบิ่งบางใบนี่คือช่วงลงขั้นที่3
ครับเขาเจ้าก็
อัน นี้คือลงขั้นที่เท่าไหร่นี่ปัจจุบันนี้เอา นี่ละ
นี่ทีมงานมาจากอโศกเพิ่งจะลงครับ
ครับ
อ๋อ
มาเพิ่งมาใหม่อีก
เปลี่ยนกากันเนาะครับเนาะเปลี่ยนกากัน
ครับครับครับเปลี่ยนกากันลงอีก
คุณนะครับ โอ้เนาะ
น้ำมันก็ไปแล้วครับน้ำมันจะเป็นพื้นราบ
ครับ
เพราะว่าเขาเจ้าลอก
ประมาณ3 เมตรแม่นบ่
ประมาณ3 เมตร
ครับ
วังไอ้ที่วังแรงหนาแรงมันย่างได้ครับแถวนี้ มันบ่แม่นว่าสิห่วยแบบเลิก น้ำย่างได้เพราะว่ามันก็น้ำมาสิมาขึ้นใหม่นี่อีกประมาณ ก็สิ2 เมตรมันก็สิอยู่ประมาณ3 เมตรกว่าๆหรือ3 เมตรนี่นะครับ
ครับ
นะ
เกือบเช็ด
ว่าเถิงเขาไปวัดกุนหวยมันมีน้อยเดียวจากหลอกอยู่หัน ตามมานี่ เขายางได้เบิดมันนึงหัน น้ำหายัง6 เมตร 7 เมตรนี่ ใครเพิ่นบอกไปกระทางมันดอกตาม
เจ้าของพื้นที่
ของพื้นที่ น้ำบ่ได้ปานนั้น เอ้ยกระสลิดต้องมาหลอกกันมาดองตอนนั้น นี่เขาจะหลอกมาจากกระตินปลาหยาเขาจะหลอกพื้นลาบมาเลย เขาจะ กดมาเลยครับนี่น้ำมันเสมอปั๊บไปนี่มันจะมีหมองเขาบ่หลอกมันจะมีหมองเลือกก้นหวยแน่กันเล็กน้อยก็บ่หลาย น้ำ7 เมตรบัวมันจะเกิดได้
คิดว่า ทำเป็นพ่อกันที่บ่พ่อว่าแถวนี่แม่งบ่คือเก่านี่ล่ะบ่ได้ไปไกลเองบ่ครับ
ผมคิดว่ากันพ่อกับพ่ออยู่พี่จะเป็นออกพี่
เดี๋ยวเป็นออกบ่ครับ
ออกเรือพี่ เพราะว่านี่ห่างเรือมาไหนถึงเมื่อไหนถึง20 เมตรนะคนไปนี่ใจขาดเนาะ แหน่ก็หก
ครับ
พวกเรือไปอยากไปนะครับปลัดวังงันใน วังแรงหัน
ครับ
น้ำมันขึ้นอีกมันก็ขึ้นอีกประมาณ บ่ถึง2 เมตรได้น้ำไม่นี่ เป็นอย่างผมก็หูผมใส่อีหลงเตี้ยเนี่ยบ่ก็เพียงดอกเบี้ยน้ำกินเป็นมหาตัวกูใส่นี่กูวัดไงนี่ กูขี่เรือกูหาก็บ่ได้ใส่มองหากัน2 มือนี่3 มือนี่
อย่า
มัน ผมมาไกลปันอยู่บ่
มีแม่ครัวมาด้วยนะครับแม่ครัว
แม่ก็อยู่แถวนี้ล่ะ
ภาคตะวันออกอยู่เนาะ
ครับเพราะว่ามันนั่นเขาบ่ฮู้ว่าเขาสิเสลือตายไปทางไหนเนาะเพราะว่าหางเรือบ่เกิน20 เมตรมั้ง
นี่คือบรรยากาศ นี่คือบรรยากาศความ คืบหน้าในการค้นหา ผู้สูญหายนะครับยังขณะนี้ยังไม่เจอนะครับ ก็ขอขอบคุณทีมงานกู้ชีพกู้ภัยทั้ง ทุกทีมทุก จังหวัดครับที่มาช่วยเหลือนะครับ ก็ขอภาวนาให้เจอน้องในเร็ววันนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้ยังไม่เจอนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับ ผมจะมาติดตามความ ให้รายงานความเคลื่อนไหวให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ ในโอกาสต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ